สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับผมสวัสดี FC ท่านใหม่ๆนะครับ ที่กำลังนะครับเข้ามา ชม นะครับ การนำเสนอแนวทางนะครับย้ำนะครับแนวทางเปรียบเทียบรัฐบาลไทยนะครับ ทุกอย่างนะครับ ก็ถ้าเป็น FC ท่านเก่านะครับก็ติดตามมากันมานานนะครับก็จะ ได้ทราบนะครับว่าทุกอย่างเราอยู่ในพื้นฐาน ของความเป็นจริงนะครับ 100% นะครับ ใน 100% นะครับ แบบไหนจะมาสัดส่วนเท่าไหร่นะครับอย่างของเราก็คือ 98% อีก 2% อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับทุกอย่างมันเป็นไปตามสูตรของนัก คำนวณนะครับ เราก็หา สูตรมาวิเคราะห์เพื่อเปรียบเทียบนะเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ไม่มี ของใครจะ เข้าได้ 100% นะครับ แล้วแต่ว่าแต่ละสูตร แต่ละสำนักนะครับว่าตัวไหนจะเดินได้ยาว เดินได้มากกว่ากันนะครับ เราก็หาคัดสรรในสูตรนั้นๆเอามาเป็นแนวทางกันนะครับ ไม่ว่าจะ บนหรือล่างนะครับบนหรือล่างนะครับ วันนี้เราจะมา สรุปและเน้น 2 ตัวล่างกันนะครับ ก็วันที่ 1 เดือน 8 ที่จะถึงนี้ก็ตรงกับวันศุกร์นะครับ วันศุกร์ เราภาวนานะครับอยากให้เขาเดินต่อ นะครับอยากให้เขาเดินต่อดังนั้น ในวันศุกร์ เลขเด่นเลขกำลังวันทางซ้ายมือสีส้มนะครับ เราก็ เอามาเปรียบเทียบนะครับว่าจะมีตัวไหนมานะครับ สำหรับ สูตรนี้นะครับ ก็เป็น มาครบ 2 ตัวล่างนะครับ ถ้างวดนี้เขายังเดินต่ออีก งวดหน้า เราจะมาดูสูตรและก็คัดสรรกันดูนะครับ ก็จะได้หลัก10นะครับ FC นะหลัก10คือ1 5 9นะครับ เด่น159เลยนะครับ7อีก1ตัวนะครับ7อีก1ตัว สำหรับ10นะครับหน่วยก็คือ3 4 9 3ตัว สำหรับหลักหน่วยนะครับ ดังนั้น เราก็จะจับชุดกัน ได้12คู่นะครับนี่คือการคำนวณมาจากสูตรนะครับ FC นะ ไม่มีใครรู้ได้ 100% นะครับจนกว่าจะถึงวันที่1และวันที่16ของเดือนนะครับที่รัฐบาลไทยออกนะครับ แต่ละท่านก็จะสรรหาสูตรมาเพื่อหาคัดสรรไม่ว่าจะเป็นสูตรเด่นหรือ สูตรลดต้นทุนสูตรดับนั่นเองนะครับ อย่างในสูตรนี้นะครับเราก็จะมันจะเด่นนะครับ FC นะ เลขมันจะเด่นงวดนี้นะครับ เด่นเลยนะครับ เด่น นะครับ เด่นล่าง นะครับ เด่นล่างเลยนะครับ เด่นนะครับ เด่นล่าง จะอยู่ที่4และ7นะครับ ทุกอย่างอย่าลืมนะครับ ของเราจะเป็น 98% นะครับ อีก 2% อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ สำหรับ เด่น4กับ7ล่างนะครับล่างนะครับ เราก็มาดูกันนะครับ เด่นตัวไหนนะครับ ถ้าเป็นวันศุกร์เด่นตัวไหน สูตรนี้เราก็ขอให้งวดนี้เขาเดินอีกนะครับ4จะเน้นไปที่หลักหน่วยนะครับเพราะว่า7หลักหน่วยมันจะมีสูตรที่ไปชนกับสูตรลดต้นทุนที่จะไม่มาล่างหรือมายากหรือดับนั่นเองนะครับล่างนะครับก็7ก็จะไปเด่นอยู่ที่หลัก10เลยนะครับเพราะว่าสูตรนี้นะฮะจะเด่นที่4กับ7นะครับของงวดนี้ ดังนั้น4หลัก10ก็ไปติดสูตรเราก็ขอให้สูตรลดต้นทุนนะครับ ให้เดินต่อเราก็จะได้เหลือ4หลักหน่วยนะครับ นี่คือเหตุผลที่บางท่านนะครับอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไม ไม่หาคู่เด่นคู่อะไรมาเลยนะครับก็เราหาสูตรที่มันเดินถ้าเขายังเดินอยู่สำหรับสูตรลดต้นทุน เราก็คัดสรรมาแบบนี้แหละนะครับเพื่อให้เหลือตัวน้อย ตัวที่จะเดินน้อยที่สุด นะฮะแล้วก็แยกแยะมาเป็น10เป็นหน่วยเราก็จะหา ชุดได้แคบลงนะครับดังนั้น เราก็มองไปก่อนนะครับ4เน้นไปที่หลักหน่วยนะครับ4เน้นที่หลักหน่วย ในนี้นะครับ ในนี้ หลักหน่วยของ4มีอะไรมั่งนะครับ ก็มี14นะครับเราดูหลักหน่วยนะครับไอ้ตัวนี้เน้นเป็นที่หลัก10นะครับ คือ4หลักหน่วยนะครับ4หลักหน่วย4หลักหน่วย เราก็มาดูตรงนี้มีอะไรหลักหน่วยมั่งก็คือ14 24นะครับ44ไม่มี54 64 74นะครับ84ไม่มี94ไม่มีนะครับดังนั้น4เน้นที่หลักหน่วยในสูตรชุดนี้ถ้าเขายังเดินต่อนะครับก็จะมาอยู่ที่14นะครับ14 54นะครับ54มีไหม54มีนะครับ54มีนะครับ แล้วก็94ในชุดนี้ไม่มี94นะครับแต่ว่าเรามาดูเน้นที่ว่า4มันอยู่หลักหน่วย9มันอยู่หลัก10นะฮะเราก็เอาเป็นตัวกันไปเลยแล้วแต่ว่า FC จะชอบตัวไหนนะครับ74มีไหมนะครับเราขอให้สูตรวันนี้เดินนะครับเลขกำลังวัน74มีนะครับ ดังนั้น4เน้นไปที่หลักหน่วยนะครับเน้นไปที่หลักหน่วยนะครับ ก็จะเน้นอยู่2ตัวนี้นะครับณเวลานี้นะครับ วันที่ลงคลิปก่อนนู้นก็หลายวันแล้วนะครับ ประมาณวัน ศุกร์นะครับ ที่ลงถ้าจำไม่ผิดนะครับศุกร์ที่25นะถ้าจำไม่ผิดนะครับสำหรับ สูตรนี้นะครับ ไม่รู้ว่าถ้าไปโดนใจชอบตรงใจของ FC ท่านไหน เราจะหาซื้อตัวนี้ได้หรือไม่นะครับและตัวนี้นะครับเป็นเลขมงคลนะครับ ที่ ครบรอบนะครบรอบของพระมหากษัตริย์ไทยเรานะน่าจะมีอยู่2ชุดนี้นะครับก็ไม่ทราบว่า จะตรงใจกับ FC ท่านไหนมั่งหรือว่าจะหาซื้อได้หรือเปล่านะครับ ดังนั้น4นะครับมี4ชุดนะครับแต่จะเน้น94และ74นะครับ54กับ14ถ้า FC ชอบ ก็ บริหารจัดการได้เลยนะครับดังนั้น7เน้นไปที่หลัก10เพราะว่าหลักหน่วย7ไปตรงกับสูตรลดต้นทุนนะครับ7หลัก10ก็จะมี73 74และ79 3ชุดนะครับ3ชุด7จะเน้นไปที่หลัก10นะครับ FC ท่านไหนชอบนะครับก็จะมี3ชุดนี้นะครับสำหรับ7เน้นไปที่หลัก10ขอให้เขาเดินนะครับเดินแบบนี้นะครับเราก็จะได้12คู่ในนี้นะครับ ดังนั้นงวดนี้เน้นไปที่ 4 หลักหน่วยก็ได้ 4 ชุดเหมือนกันนะครับ 7 ได้ 3 ชุดนะฮะถ้า 7 เป็นหลัก 10 FC ชอบท่าน เลขตัวไหนนะครับมีเลขโดนใจไหมนะครับก็ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับก็วันนี้เรามาสรุปล่าง สำหรับสูตรนี้ให้ FC ดูนะครับและก็จะมี เลขดังของอาจารย์เด่นดังหลายๆสำนักมาให้ดูนะครับมา ให้ FC มาฝากเผื่อมีใครติดตามและยังไม่ทันได้เห็นนะครับก็เอามา ดูต่อท้ายคลิป ให้ FC ทุกท่านเลยนะครับเพราะว่า ลองนะฮะลองดูของหลายๆสำนักดูนะครับว่างวดนี้จะมีเด่นตัวไหนมั่ง จะมี เข้ามาเหมือนสูตรของทางช่องเราไหมมีเลขเหมือนกันไหมก็ลองดูหลายๆสำนักหลายๆอาจารย์นะครับก็ วันนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้สำหรับสูตรของเรานะครับถ้าเขาเดินต่องวดหน้าเรามาดูสูตรกันนะครับ FC ท่านใหม่นะฮะถ้า จะไม่พลาดการนำเสนอของทางช่องเรามีอะไรใหม่ๆหรือสูตร ลดต้นทุนตัวไหนที่โดนอกโดนใจของ FC ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะครับทุกการมองเห็นนะฮะ FC ท่านใหม่ๆก็ขึ้นอยู่กับ FC ทุกท่านนะฮะกดไลค์กดแชร์ใต้คลิปนะครับเป็นกำลังใจที่ดีสำหรับช่องของเรานะครับและเราจะพยายาม หาสูตรหาอะไรมานะฮะเรียนรู้ด้วยกันย้ำนะครับเรียนรู้ด้วยกัน 98% อีก 2% อะไรก็เกิดขึ้นได้ นะฮะทุกสูตรที่นำเสนอความเป็นมานะครับก็มาจากการคำนวณสูตรและประวัติที่เขาเดินต่อนะครับ วันนี้ก็ จะฝาก เลขเด่นเลขดัง และ ของช่องหลายๆช่องฝาก FC ที่ยังติดตามกันดูก็ ชอบอาจารย์ท่านไหนก็ลอง ดูนะครับก็แต่ละอาจารย์ที่ลงให้ก็คือที่ผ่านมาก็ เดินนะครับมีเดินนะฮะเอางวดที่เดินยังเดินอยู่ก็ของแต่ละอาจารย์มาให้ฝาก FC นะครับวันนี้ก็ติดตามชมต่อได้เลยครับสวัสดีครับ